สวัสดีครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ spy gadget กล้องแอบถ่ายที่มาในรูปแบบของลำโพงนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีลำโพงซ่อนอยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ส่วนลำโพงก็จะเป็นลำโพงบลูทูธก็เอาไว้เปิดฟังเพลงกันได้เหมือนลำโพง บลูทูธที่เราใช้งานกันปกติทั่วไปเลยครับ ตรงนี้เป็นเลนส์กล้องครับเล็กนิดเดียวนี่ซ่อนอยู่ตรงนี้ทำให้ดูแนบเนียนเวลาใช้งานนะครับ ก็ใส่ micro SD card เหมือนลำโพงบลูทูธทั่วๆไปนะครับ ใช้ฟังเพลงจากมือถือนี่ครับ สนใจรายละเอียดก็ติดต่อเข้ามาตาม LINE แอดนะครับ Official ของร้านเราเพื่อสอบถามรายละเอียดการจัดส่งแล้วก็ราคาสินค้านะครับส่วนราคาสินค้าจริงๆที่หน้าเพจและหน้าเว็บเราก็แปะไว้ให้อยู่แล้ว ให้สอบถามกันเข้ามาอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาสวยเลยทีเดียว สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ สวัสดีครับ ที่นี่ครับ 108,009 คอมพิวเตอร์